สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ vip วันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง วันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม ปีหกแปด นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ดาวโจนส์ vip นะผมว่า ผมว่ายากนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ผมไม่ได้ลงนะ สำหรับดาวโจนส์ vip วันนี้ก็ เหมือนดาวโจนส์ปกติแล้วนะ หนึ่งกับสองเนาะ อ่ะเหมือนกันเลย ต้องออกเหมือนกันแหละ ต้องออกคล้ายๆกันแหละ หนึ่งกับสองนะครับ ก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด กันนะครับ หนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งสาม แล้วก็สองศูนย์เนาะ หนึ่งสาม สองศูนย์ คงไม่มาสองสามตัวเดิมนะ อ่ะ ฟันสองนี่แหละ เหมือนกันเลย เหมือนกันกับดาวโจนส์ ปกติ ตัวเน้น สองห้า สองหก สองเจ็ด แล้วก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าเนาะ สองห้า สองหก สองเจ็ด หนึ่งห้า นะครับผม จบไปแล้วครับผมสำหรับ ดาวโจนส์ vip เลขสองตัวนะ ต่อไปก็มาดูสามตัว มาดูสามตัวครับผม สามตัว สามตัวก็เน้นที่สอง สองห้าหก สองห้าเจ็ด สองห้าเก้า สองหกเจ็ด สองหกเก้า สองเจ็ด เก้า มาลุ้นกันนะ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ สองดาวโจนส์นี่จะมี หนึ่งกับสองมาไหม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ